สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้มาพูดถึง Kill Team กันบ้างครับ Kill Team คืออะไร Kill Team คือโหมดการเล่น Warhammer 40K ที่ ใช้โมเดลน้อยมาก แค่ประมาณ 10 โมเดลเล่นได้แล้ว เพราะงั้นเนี่ย ข้อดีของมันคือ ประหยัด ตรงๆเลยประหยัดมาก 10 โมเดลเริ่มเล่นได้ ข้อเสียล่ะ คุณจะเริ่มจาก 10 โมเดลนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็งอกเชื่อสิ <laughs> เป็นการป้ายยาที่ดีครับผม Kill Team ก็เริ่มจาก 10 โมเดลครับ ประมาณนั้น 1 กล่องก็ประมาณสัก 2,000 นิดๆ อย่างมาก ไม่เกิน 2,500 คุณมีทัพเล่นแน่ๆ หรือถ้าเกิดคุณแบบมีเพื่อนอยากเล่น Kill Team คุณหารกับเพื่อนครับ เวลามีกล่องใหญ่มาปุ๊บหารคนละครึ่งเนี่ย คุณได้ทัพเล่นเพื่อนได้ทัพเล่น ทุกคนเล่นได้มีความสุขได้การ์ดด้วยการ์ดความสามารถตัวละครเนี่ยฮะ ครบเครื่องมาก แล้วผมพูดเรื่องนี้ทำไม เพราะว่า ในคอนเทนต์เนี่ยครับ 17 สิงหาคม 2024 อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนครึ่งไม่เกินนั้น ช่วงตุลาคมอะครับ คุณจะได้เล่น Kill Team ในซีซั่นใหม่แล้ว การเล่นในซีซั่นใหม่มีข้อดีคือว่าทุกอย่างมันจะ fresh มันจะใหม่หมด เหมือนกับคุณเล่น 40K ตอนเริ่ม 10 Edition คุณเริ่มเล่น AOS ตอน Edition ล่าสุดตอนช่วงเดือนกรกฎาคม หรือกระทั่งคุณเริ่มเล่น Kill Team ช่วงเดือนตุลาคมฮะ เป็น Edition ใหม่ ทุกคนเริ่มต้นด้วยไอเดียใหม่เหมือนกันหมด ทัพที่เคยเก่งตอน Edition ก่อนอาจจะกาก Edition นี้ ทัพที่เคยกาก Edition ก่อนจะเก่ง Edition นี้นะครับ แล้วมีทัพใหม่ด้วยคืออะไรมาดูกันฮะ อ่ะอันดับแรก นี่คือหน้าตาของกล่องครับ Kill Team Hivestorm พูดแบบไม่ให้เกินจริงไปนะ ไอ้ที่คุณเห็นในภาพเนี่ย คุณได้ทั้งหมด กล่องนี้ ไม่ทราบราคาจริงๆครับผม แต่คาดว่าอยู่ที่มัน 7-8 พัน เพราะว่าที่ผมพูดก่อนมันจะออกของจริงประมาณตั้งเกือบ 2 เดือนอะ เดือนครึ่งอะ คุ้มไหมมาดูของข้างในกันก่อน คุณได้แน่ๆครับ ทัพ น่าเป็น Tempestus Aquilon ครับผม เนี่ย มันจะมีอย่างนี้เห็นไหม60โมเดลเล่นได้ใช่ไหม Tempestor Gunfighter Gunner Marksman Precursor Grenadier Trooper อีก2 Trooper อีก2เป็น4ได้ป้อมปืน Servo Sentry ด้วย ก็ไม่โกหก มันให้มากล่องหนึ่ง10กว่าโมเดลจริงๆ10โมเดลก็เล่นได้แล้วจริงๆ นี่คือฝั่งของ Astra Militarum ครับผม นอกจากนี้เนี่ย คุณได้ฝั่งของ Vespid Stingwing มาด้วยครับ ไอตัวส้มๆเนี่ย บางคนอาจจะงงว่าไอ Vespid Stingwing มันเป็น Tyranid หรือเปล่าวะ ไม่ครับ มันคือพวก Tau Empire ผม Tau Empire จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แบบทัพที่แบบว่ามีเผ่าพันธุ์เดียว มันไปทำการทูตเจรจาฝั่งนู้นฝั่งนี้บอกว่าเฮ้ยมาอยู่กับเราสิ Greater Good ทำสิ่งที่ให้กับจักรวาล เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากให้มันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นจักรวาลมันเป็นขี้ข้าเราไปรบแทนเราสิ เอ๊ะ ใช่เหรอวะ มันดูแปลกๆ โอเค แต่ไม่เป็นไร ไอ้พวก Vespid ก็โอเคได้ เหมือนพวก Kroot อะไอ้กล่องเท้าที่เป็น Kroot นะครับเยอะๆครับ อันนั้นก็คือ จับมือ Tau Empire แล้วห้ามกิน Tau โดยเด็ดขาดนะฮะ ก็เป็นทหารรบให้กับ Tau ก็ได้เรื่องของวิทยาการได้เรื่องของ การ support ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้ให้ดูแลความสงบสุขให้ Vespid คล้ายๆนะครับ เป็นพวกที่ Tau ไปจับมือเอาไว้ ให้มาร่วมงานกันช่วยสร้างสังคมแห่งความสุขในจักรวาลอันมืดมิดนะฮะ The Greater Good นะครับผม มีอะไรบ้าง เท่าที่ดูครับมี Sky Blast ปืนยิงระเบิดจากอวกาศ Strain Leader ครับผมอันนี้เป็นหัวหน้ากองกำลังเห็นไหมใส่หน้ากากเพื่อสั่งการลูกน้อง Long Sting อันนี้ยิงไกล Swarm Guard นี่ไม่แน่ใจ แต่ปืนมันคล้ายกับไอตัวของนี่อยู่นะ Sky Blast เนี่ย แล้วก็มี Shade Strain น่าจะเป็นพวกแบบ ซุ่มซ่อนซ่อนตัวไม่ให้คนมองเห็น มี Warrior ครับ สองตัวแล้วก็มีฝั่งของ Warrior อีกสองตัวเป็นสี่ มีห้าตัวเลย Warrior ผมอุตส่าห์พูดอย่างนี้มีห้าตัวโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ Oversize Drone ผมหนึ่งตัวเอาไปช่วย support นะฮะ ได้กี่ตัวเนี่ยสองสี่ ห้า ก็10ตัวบวกหนึ่งโดรน นี่ได้สองสี่หก แปด10 10ตัวบวก Servo Sentry ครับ สมดุลอย่างสมบูรณ์แบบของผมเป็นธานอสนะฮะ คือได้ทั้งฝั่งของ Astra Militarum 10ตัวบวก1 Sentry ฝั่งของไอ Vespid ปะ เออ Vespid เนี่ย ก็10ตัวบวกกับอีกหนึ่ง Oversize Drone นะผม ถ้าเล่นกับเพื่อน คุยกันดีๆขอหารกันนะครับ คนละครึ่ง ก็เล่นได้เลย แต่ว่าปัญหาของกล่อง Kill Team ที่เป็นกล่องแบบไอ้อย่างเงี้ย ไอ้กล่องแบบเปิด edition เนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ มันจะมีของนี้มาให้ด้วย terrain นะผม ซึ่งบอกเลยว่า จูๆนะ กล่องนี้คุ้มตรง terrain terrain หาซื้อแยกยากมาก ไอ้พวก unit เนี่ย เดี๋ยวก็มีกล่องแยกมาให้ แต่ terrain บางทีมันต้องอยู่ในกล่องนี้เท่านั้นครับผม ถ้าอยากได้ terrain ต้องจัดครับ terrain พวกนี้เนี่ยดูแบบ เฮ้ย ก็แค่สร้างมาหักพังนะ หลายพันนะครับบอกเลย สี่ชิ้นเนี่ยผมว่าอย่างน้อยมีเลข2ให้เห็นน่ะ แล้วก็มีนี่ให้ด้วย Core Book คือเล่มที่รวมทุกอย่างของ Kill Team เอาไว้ กฎกติกาการเล่นการวัดระยะคำหมายคำศัพท์ความสามารถต่างๆ อยู่ใน Core Book ครับผม ถ้าเริ่มเล่น Kill Team ใหม่มี Core Book ไว้ก็ดี แล้วก็มี Highstorm Dossier นี่คือนั่นเป็น หนังสือรวมภารกิจหรือกับเนื้อเรื่องของพวก Kill Team เล่มนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง ผมไม่แน่ใจดิผมใช้คำนี้ดีกว่าว่า มีคนพูดเหมือนกันว่าเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ย Games Workshop จะแจก Core Book ให้ด้วย คือ Kill Team เปิด edition ปุ๊บ มันจะเป็นเหมือน AOS เหมือน 40K อ่ะ คุณไปอ่านกฎได้ในเว็บเลย ไม่ต้องซื้อหนังสือก็ได้ แต่สำหรับพวกที่แบบ อนาล็อกอย่างผมอ่ะ ชอบจับหนังสือมากกว่า ได้ Core Book ได้หนังสือมาผมก็โอเคนะ แล้วก็ข้างล่างครับผมก็คือ เห็นตรงนี้ไหม เมื่อก่อน Kill Team จะเล่นยากเพราะว่าระยะจะเป็นวงกลมสามเหลี่ยม5แฉก จำไม่ได้บอกตรงๆ ปัจจุบันเขาบอกว่าโอเคถ้ายุ่งยากนักเอานี้ไป อันนี้ครับหมายว่าระยะจะเป็น 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วแล้ว6 นิ้วมาให้แล้วง่ายมาก รวมถึงมีพวกสิ่งกีดขวาง barricade ต่างๆ ด้านขวาเห็นไหมฮะ ให้มาด้วย ผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะมันทำให้คนเข้าถึง Kill Team ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีของใช้งานในฉากเห็นชัดขึ้นด้วยครับ ถัดมาครับเป็น Approve Operation Approve of Guard Pack อะไรอยู่ข้างในยังไม่เห็นนะฮะ แล้วก็มีเครื่องหมายต่างๆใน Kill Team ครับว่า เช่น ไฟไหม้สายฟ้าอะไรพวกนี้เอาไว้ใช้กับตัวละครเรา ผมบอกเลยว่าถ้าใครจะเล่น Kill Team นะฮะ ช่วงเวลานี้ใกล้เคียงคำว่าดีที่สุดแล้วเพราะว่า ขึ้น Edition ใหม่กฎอะไรเปลี่ยนคุณเรียนรู้ตอนนี้เนี่ย คุณเล่นอีกประมาณสัก2-3 ปี ยาวๆอ่ะ ก่อนกฎมันจะเปลี่ยน Edition ถัดไปครับผมซีซั่นถัดไปค่อยว่ากัน ก็ถือเป็นกล่องที่คุ้มค่ามากๆกล่องนึงครับ แล้วผมเล่นทีมไหนอย่างนั้นหรือ ผมเล่นนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู ผมประกอบไปแล้วล่ะ ผมจะเล่น Nemesis Core ครับผม เห็นไหม นี่จอ Night Lord ครับ ได้แค่นี้แหละอะทำไมเล่น Night Lord มันเท่ครับผม จบแบทแมน แบทแมนถลกหนัง คือตอนแรกผมไม่ค่อยชอบ Night Lord แล้วผมเป็น Dark Angel ไง แต่พออ่าน lore ไปอ่าน lore มาปุ๊บ เอ๊ Night Lord ก็พูดถูกเนาะทำไมเราต้องทำสงครามให้คนตายเป็นหมื่นเป็นแสนด้วยในเมื่อเราจับคนมาอะจ้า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 ให้มันกรีดร้องคนเดียวเนี่ย แล้วอีกฝ่ายมันยอมแพ้ได้ ประหยัดทรัพยากรจะตาย โอ้นอกเรื่องไปเยอะขอโทษครับผม นั่นแหละครับก็คือ Kill Team ใน edition หน้า ซึ่งคิดว่า กล่องนี้เนี่ย ผมว่าจะหาคนหาในอนาคตนะ ขอดูก่อนว่าเอายังไงดี แต่นั่นก็คือเรื่องของเดือนตุลานะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน สำหรับคอนเทนต์ Kill Team ถ้าใครชอบหรืออยากได้ข้อมูลมากขึ้น โปรดคอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่า เฮ้ยพี่ผมชอบ Kill Team นะอยากให้พี่พูดเรื่อง Kill Team เยอะๆบอกไว้ด้านล่างเนี่ยผมจะพูดเพิ่มเติมให้สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับช่อง PaluckStudio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ brother.